ด่วนอัปเดตล่าสุดคิวงานประเทศออสเตรเลียบอสบอยซ้อแอนพี่น้อง FC แหกยินดีรัวๆล่าสุดเด้อพี่น้องอันอัปเดตคิวงานอันประเทศออสเตรเลีย ทัวร์คอนเสิร์ตแอนอรดีบอยศิริชัยเด้อพี่น้องจากวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก On Thursday สิบสอง วันที่ สิบสองเด้อพี่น้องจ๋า Place Universal Sydney แปดสิบห้า เก้าสิบเอ็ด Oxford Street Darlinghurst ซื้อบัตร ticket ซื้อบัตรได้ที่ร้านเปรมปี ร้านนัวลาวไทย แม่นกภูมิใจไทย ร้านโอเคแฮร์ร้านยอด น้องแอ้ แล้วก็ on Friday พี่น้องวันที่ สิบสาม เด้อพี่น้องจ้า Place Gold Coast Holland Nice Boot Food and Beverage Ticket ซื้อบัตรได้ที่คุณนิสาร้านไททานิก นาแล้งพี่น้องจ๋า On Saturday fourteen Place Spring Village Learning and Active Center One Osborne Avenue Springvale ซื้อบัตรที่ร้านอัมไพสปริงเวล ร้านธิดาสปริงเวล ร้านพี่เจหมูยอ พี่บุ๋มยายนิวอ่านเร็วๆเนี่ยเด้อพี่น้องจ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้าเอาเป็นว่าอ่านใหม่เด้อวันที่สิบสองเด้อพี่น้อง วันพฤหัสที่สิบสองซื้อบัตรได้ที่ร้านเปรมปี ร้านนัวลาวไทย แม่นกภูมิใจไทย ร้านโอเคแฮ ร้านยอดน้องเอ เด้อพี่น้องวันศุกร์ที่สิบสามเด้อพี่น้องจ้าอืมวันศุกร์ที่สิบสามยวนฟู้ดคอร์ทพี่น้องจ้าซื้อบัตรได้ที่คุณนิสาร้านไททานิกนาแล้งพี่น้อง วันเสาร์ที่สิบสี่ซื้อ ticket ซื้อบัตรได้ที่ร้านอัมภัยสปริงเวล ร้านธิดาสปริงเวล ร้านที่พี่เจหมูยอ พี่บุ๋มเด้อพี่น้องจ๋าเข้าไปเบิ่งเด้อในเพจบอยศิริชัยแอนอรดีเด้อพี่น้องเพิ่นอัปเดตอยู่หันเด้อพี่น้องอยู่อั่นประเทศออสเตรเลียเด้อพี่น้องจ๋า FC หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความยินดีดีใจนำบอสบอยซ้อแอนเนาะพี่น้อง ปังปังเดินทางปลอดภัยทุกคนทุกเส้นทางนะคะ โชคหมานกลับบ้านร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ บอสซอเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ โชคหมานทุกคนค่ะ โชคหมานมีชัย ปังปังคนเยอะๆราบรื่นตลอดเส้นทางนะคะ สุดยอดเลย ภาพนี้สวยงามมาก ขอให้ม่วนๆเด้อจ้าหมานหมานเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อลูก รัก ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆกลับบ้านเฮาเด้อจ้า หอบเงินหอบทองกลับบ้านเฮาเฮงๆปังๆมันๆเด้อจ้า ก็ขอให้บอสบอยซ้อแอนเดินทางไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้าเด้อเฮงๆปังๆรวยๆขนเงินขนทองกลับบ้านเฮาเด้อจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋าฝากช่องยายนิวในเด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย